สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับ Crochet by Mai แล้วนะคะ วันนี้จะสอนเทคนิคการถักแผ่นสี่เหลี่ยมไว้ประกอบเสื้อแขนยาวสีรุ้งกันนะคะ โดยเราจะใช้ไหมคอตตอนนม สี่พลายนะคะ เราจะทำปลายไหมให้เป็นปมค่ะ หลังจากนั้นเราจะถักโซ่ ยี่สิบสอง หลักนะคะ การถักโซ่คือการควักไหมลอดผ่านหัวมือเข็มแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ เมื่อได้ ยี่สิบสอง หลักแล้วนะคะ ก็ ยี่สิบสอง หลักประมาณ สี่ นิ้วนะคะ เราจะถัก F หรือ Double Crochet ลงในหลักที่ สาม นะคะ ลงในหลักที่ สี่ เว้น สาม หลักไว้เนาะ แล้วมาถักในหลักที่ สี่ นะคะ แล้วถัก F ลงในหลักถัดไปค่ะ เราจะถัก F เรื่อยๆนะคะ ไปในแต่ละหลัก ในโซ่ สาม หลักตอนแรกนี้นะคะ ก็เปรียบเสมือน ตัวหลัก F หนึ่ง หลักนะคะ เมื่อมาถึงตรงหลักสุดท้ายนะคะ เราจะถักโซ่สองหลักค่ะ ปกติเราจะถักโซ่สามหลักใช่ไหมคะ ตรงนี้เราจะถักแค่สองหลักก็พอนะคะ และไปถัก double crochet ลงในหลักที่สองค่ะ ถัก double crochet หรือลาย F นะคะ ไปเรื่อยๆในแต่ละหลักค่ะ จนจบแถวเลยนะคะ เราจะเว้นหนึ่งหลักเสมอตรงที่เราถักโซ่สองนะคะ ค่ะ เมื่อมาถึงตรงหลักสุดท้ายนะคะ หลักรองสุดท้ายก็คือตัว F ข้างล่างเนาะ เราก็จะถัก F เหมือนเดิม และถัก F ลงบนโซ่หลักที่สามนี้ด้วยนะคะ แล้วถักโซ่สองค่ะ เราจะถักโซ่สองไปเรื่อยๆนะคะ จน ได้แถวที่ต้องการเนาะ เราก็จะถัก F ไปเรื่อยๆค่ะ ตรงนี้เราจะถัก หลัก F ลงตรงหลักโซ่ที่สองนี้ด้วยนะคะ เราจะถักแบบนี้ให้ได้เก้าแถวค่ะ แล้วเราก็จะถัก F ลงตรงโซ่หลักที่สอง หลักสุดท้ายนี้นะคะ ถักโซ่หนึ่งปิดชิ้นงานค่ะ แค่นี้เราก็ได้แผ่นสี่เหลี่ยมสวยๆแล้วค่ะ สำหรับเสื้อตัวนี้นะคะ เราก็จะถักสีละสี่แผ่น ก็จะมีหกสี เราก็ถัก หกสีนั้นสีละสี่แผ่น บางสีอาจจะได้ถักห้าแผ่นนะคะ ก็ต้องดูกันไปนะคะ ค่ะ ถ้าใครชอบนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราค่ะ ขอบคุณนะคะ